เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตปุณเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ วันชัยเผยกรรมาธิการเตรียมถกร่างพรบประชามติต่อ 1-2 เมษายนนี้ หวั่นร่างกฎหมายถูกตีตก ยกบทเรียนสมัยพลเอกเปรมถึงขั้นยุบสภา นายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติรัฐสภาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการปรับแก้ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติหลังกรรมาธิการขอถอนออกจากการพิจารณาเพื่อไปปรับแก้ไขมาตราอื่นๆให้สอดคล้องกับมาตรา 9 ที่เพิ่มอำนาจรัฐสภาและประชาชนเสนอคณะรัฐมนตรีจัดการออกเสียงประชามติได้ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับแก้โดยกฤษฎีกากกต.และผู้ที่เกี่ยวข้องโดยคาดว่าจะสามารถนำมาพิจารณาต่อในชั้นกรรมาธิการได้ในวันที่ 1-2 เมษายนนี้ก่อนเสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาในวาระ 2 ต่อไป นายวันชัยยังชี้แจงถึงกระแสข่าวที่รัฐสภาอาจตีตกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยอมรับว่าสามารถเป็นไปได้และยังมีประเด็นที่น่าพิจารณาว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวเสนอมาโดยคณะรัฐมนตรีและหากกฎหมายไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาตามมารยาททางการเมืองก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลอาจต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือหากผ่านวาระ 3ก็อาจจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการปรับแก้ของรัฐสภาขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือหากรัฐสภาให้ความเห็นชอบประกาศใช้เป็นกฎหมายก็อาจมีกำหนดเงื่อนไขการให้อำนาจรัฐสภาและประชาชนเสนอคณะรัฐมนตรีจัดการออกเสียงประชามติไว้ในบทเฉพาะกาลว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่ทั้งนี้จากกรณีดังกล่าวนายวันชัยยังสะท้อนให้เห็นว่าการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและการประชุมรัฐสภาไม่ได้หมายความว่าเสียงข้างมากจะชนะเสมอไปเพราะมีพรรคร่วมรัฐบาลไปสนับสนุนการปรับแก้กฎหมายของฝ่ายค้านและยังไม่มั่นใจว่าความขัดแย้งนี้รัฐบาลจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่และในสมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เคยมีบทเรียนที่สภามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์แต่ไม่ผ่านการพิจารณาจนนำไปสู่ขั้นยุบสภา ต่อกันที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งหน่วยควบคุมฝูงชน 32,705 นาย ฝึกทบทวนยุทธวิธีดูแลการชุมนุมสาธารณะ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือสั่งการลงวันที่ 16 มีนาคมเรื่องการฝึกทบทวนข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 มีใจความว่าตามพรบการชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 มาตรา 19 วรรคท้ายบัญญัติให้เจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะและข้าราชการตำรวจซึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลการชุมนุมสาธารณะต้องผ่านการฝึกอบรมให้มีทักษะความเข้าใจและอดทนต่อสถานการณ์การชุมนุมสาธารณะและต้องแต่งเครื่องแบบเพื่อแสดงตนและอาจใช้เครื่องมือควบคุมฝูงชนได้ตามที่รัฐมนตรีกำหนดเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามกฎหมายกำหนดจึงได้ดำเนินการดังนี้คือให้หน่วยระดับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจัดการฝึกทบทวนกองร้อยคฟ.ทุกกองร้อยจำนวน1วัน7ชั่วโมงโดยดำเนินให้เสร็จภายในเมษายน 2564 โดยการฝึกให้เน้นแบบ UN ตามหลักสากลการจับกุมที่มีประสิทธิภาพเคลื่อนที่ให้อ่อนตัวตามสถานการณ์ให้สรุปรายงานการฝึกทบทวนเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวให้ตำรวจทราบภายใน7วัน หนังสือสั่งการยังระบุอีกว่าให้สน.และสภ.จัดการฝึกในระดับหมวดประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์โดยให้ทำตารางการฝึกเป็นประจำรอบเดือนและให้จัดการฝึกประกอบกำลังเป็นกองร้อยเดือนละ1ครั้งสำหรับกำลังพลที่ต้องเข้ารับการฝึกอบรมรวมทั้งสิ้น211กองร้อย 32,705 นายค่ะ ปิดท้ายกันที่รวบโจแทงคอรุ่นพี่สาหัสฉุนเข้าข้างคนอื่นบริเวณริมถนนสวนสาธารณะกุดน้ำกินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณริมถนนสวนสาธารณะกุดน้ำกินตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองหลังรับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายทราบชื่อคือนายชาติชายอายุ 31 ปีถูกของมีคมแทงเข้าที่บริเวณลำคอได้รับบาดเจ็บสาหัสหน่วยกู้ภัยและทีมกู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายจตุรงค์อายุ 25 ปีซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้บาดเจ็บหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปกระทั่งชุดสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์แกะรอยตามไปจับกุมตัวได้ที่บริเวณกลางทุ่งนาบ้านแก่งนางหมู่ 7 ตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ขณะกำลังไปหลบซ่อนตัวจึงนำตัวมาสอบสวนพร้อมกับคุมตัวนายจตุรงค์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ เบื้องต้นนายจตุรงค์รับสารภาพว่าตนเองเป็นเพื่อนรุ่นน้องของนายชาติชายก่อนเกิดเหตุก็ได้นั่งดื่มสุรากันบริเวณหน้าบ้านกระทั่งมีเพื่อนในกลุ่มอีกคนมาทวงค่าท่อไอเสียแต่ยังไม่มีให้จึงมีปากเสียงกันแต่นายชาติชายกลับเข้าข้างอีกฝ่ายและได้มีการ ทะเลาะกันมีปากเสียงกับตนแทนก่อนจะท้าออกมาชกต่อยกันซึ่งระหว่างที่นายชาติชายกำลังจะชกมานั้นตนจึงได้ใช้มีดแทงสวนไปถูกบริเวณลำคอล้มลงจึงได้เรียกญาติให้มาดูก่อนที่ตนจะหลบหนีไปค่ะล่าสุดอาการของนายชาติชายยังคงรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ยังไม่พ้นขีดอันตรายซึ่งแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN